สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร บริหารงานโดย นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ เข้าร่วมประชุมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ จัดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ณ สนามสอบ โรงเรียนธาตุนารายวิทยา ได้รับการนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ อปท กำนัน สิบห้า ตำบล ในอำเภอเมืองสกลนคร ณ ห้องประชุมภูผาแด่นชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ได้ร่วมบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา หน่วยกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สาม โดยมีการประกอบพิธีทางศาสนาจากคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับหน่วยกำลังพลของหน่วย และอุทิศกุศลให้กับเหล่าทหารของหน่วยที่ล่วงลับ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และนายอุดมพลพันแก้ว หัวหน้ากศน.ตำบลดงชน ได้ลงนามข้อตกลงการประสานความร่วมมือ และการทำงานร่วมกัน เอ็ม โอ ยู กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงชน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดงชน อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ร่วมนำนักศึกษาแข่งขันกีฬา สกรอีสานเกม ครั้งที่ เจ็ด โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมประชุมการติดตามขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านระบบออนไลน์ Microsoft Teams โดยมีนายธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุม และติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเข้าค่ายลูกเสือ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร เพื่อห่างไกลยาเสพติด มีจิตอาสา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ดำเนินการจัดสอบการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิดครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับการนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และบุคลากร ร่วมกันสวมเสื้อเหลืองทุกวันจันทร์ ตามมติครม.ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกได้จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อเป็นการสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตร พื้นฐานยุวกาชาด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร นักศึกษาได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของยุวกาชาด เรียนรู้กิจกรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป็นต้น วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร และคณะจัดประชุมกรรมการกลาง ประจำสนามสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การดำเนินการจัดการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และให้ได้ข้อมูลปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการในเทอมที่ผ่านมา หาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร